สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการแก้ PremierePro ขึ้นจอสีแดงแบบนี้นะครับ การที่ขึ้นจอสีแดงแบบนี้นะครับ คือไฟล์วิดีโอที่เรากำลังจะตัดนะครับ มันหายไปจากตรงที่เรา Import เข้ามานะครับ เหมือนเราไปย้ายไฟล์หรือว่าไฟล์มันโดนลบอย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ว่าไม่มีมีเดียให้ตัดต่อนะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ เรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ขึ้น Medieoffline นะครับ คือมันหาไฟล์ไม่เจอนะครับ มันบอกว่าไม่มีไฟล์นะครับนี่ครับ วิธีการแก้นะครับ เราก็แค่มาตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ Link Media ครับ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าหาไฟล์ไม่เจอนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ เราก็ไปหาตำแหน่งนะครับ ที่ไฟล์วิดีโอของเราได้ถูกย้ายไปนะครับ หรือว่าโดนลบไปอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปกู้ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ไฟล์เราอยู่นะครับ อันนี้ครับ ผมทำการจำลองนะครับ ย้ายออกมาข้างนอกโฟลเดอร์เมื่อกี้ครับ เราก็เลือกแล้วก็กดโอเคครับ แค่นี้นะครับ ก็จะได้ไฟล์กลับมาแล้วนะครับ สามารถเล่นได้ปกติครับ สามารถตัดต่อได้ปกติครับผม นี่ครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ถ้าเราลองย้ายเข้าไปอีกตรงอื่น อ่ะ ก็จะขึ้นว่า Medieoffline เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Locate ก็ไปที่ตรงนี้ครับ ตรงที่ผมย้ายไปเมื่อกี้นะครับ กดโอเคครับ ก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับ ก็พยายามหาไฟล์ขึ้นมาให้ได้นะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหา Medieoffline หรือว่าปัญหาจอที่ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็สามารถแก้ได้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายไหมครับสำหรับการแก้ปัญหาครับผม ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากถามเพื่อนๆนะครับว่า ชอบวิดีโอแบบไหนครับสำหรับวิดีโอการสอนที่มีเสียงดนตรีประกอบเบาๆนะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอที่มีแต่เสียงบรรยายนะครับ มีแต่เสียงพูดของผมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ